รถ ที่จอดนะทั้งรถขาวรถอะไร
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกสูตรบ้าบิ่นนะคะ สูตรนี้เราก็ทำขายนะคะ นี่นี่นะคะมาดูเลยเนาะว่าเราต้องเตรียมอะไรนะคะ ก็จะมี มะพร้าวมะพร้าวขูด อันนี้มะพร้าวขูดเป็นเส้นนะคะนี่ เป็นเส้น ขูดเป็นเส้นแล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะนี่ มะพร้าวขูดทึนทึก เป็นเส้นนะคะ ขูดมือแมวครึ่งหนึ่งโล แล้วก็ อันนี้ก็มะพร้าวขูดทึนทึกเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะออก ให้แก่หน่อยเนาะอันนี้แต่ว่าอันนี้เราเอาไปขูด ไปขูดกับกระต่ายนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ครึ่งโลนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวครึ่งโล น้ำตาลปี๊บ สามขีด น้ำตาลทราย หนึ่งขีด แป้งมันสองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีข้าวโพดต้มต้มสุกแล้วเนี่ย เพื่อเพื่อเป็นสีสันนะคะแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะเกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็จะมีกลิ่นนมแมวเนาะอันนี้เวลานั้นเราก็จะหยดไปนะคะ ให้มีกลิ่นหอมๆของนมแมวเนาะ แล้วก็จะ ซาวแป้งกับ มะพร้าวเนาะ นี่นะคะประมาณสามสี่ร้อยมิลลิลิตรเนาะหรือถ้าใช้ไม่หมดก็เดี๋ยวเรามาผสมแป้งบ้าบิ่นเราเลยเนาะนี่นะคะก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป แล้วก็จะตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำ แป้งมัน แล้วเราก็จะเอาน้ำตาล ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ จะคลุกเคล้า ให้ น้ำตาล ใส่น้ำลงไปสักนิดนะคะ อันนี้ถ้า นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดให้น้ำตาล น้ำตาลละลายเข้ากับแป้งดีๆเนาะแล้วเราค่อยเอามะพร้าวมาใส่ ถ้าเขาข้นเกินไปเราก็เติมน้ำได้ค่ะ อันนี้ลงไป ก็จะเยอะนะคะเพื่อนๆถ้าเราขาย สูตรนี้ก็ มะพร้าวจะเยอะสักนิดนึงนะคะแต่ว่าบ้าบิ่นถ้าแป้งเยอะมันก็จะไม่อร่อยเนาะ ถ้ามะพร้าวเยอะๆจะอร่อยเนาะ นวดนะคะนวดให้เข้ากัน มะพร้าว เป็นเส้นมาใส่ เรานึ่งนะคะเพื่อนสุกแล้วเขาก็ จะเสียยากเนาะ เราก็จะนึ่งให้มะพร้าวสุกก่อน ใส่หมดเลยนะคะ อันนี้น้ำที่เตรียมไว้ น้ำก็สักประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆตอนนั้นเราเอามา สี่ร้อยมิลลิลิตรเราก็มาเพิ่มอีก นี่เนาะ นี่นะคะมาใส่ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไป หยอดให้ดูนะคะเพื่อนๆก็จะไปหยอดที่กระทะ กระทะเหล็กเนาะนี่นะคะ แมวเราก็จะหยด นี่นะคะ หยดหนึ่ง ไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะฉุนเกินไป หยดเดียวค่ะ เราก็จะผสมให้เข้ากัน ก็จะได้กลิ่นนมแมวหอมๆนะคะ เดี๋ยวสูตรเราจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะกระทะเราเนาะก็จะเป็นแบบนี้เนาะกระทะเหล็กนะคะเพื่อนๆนี่อันนี้เรา เราย่างได้เตาหนึ่งแล้วนะนี่นะคะ เราก็จะ ตัก ตักไปแล้วก็หยอดอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ หยอดลง นี่ค่ะ แล้วเราก็จะรอให้สักครู่ให้เขาเหลือง นิดนึงแล้วเราก็ค่อย กลับข้างนะคะ นี่นะคะ พอเขาเหลือง นิดนึงแล้วเนาะนี่นะคะ เราก็จะใช้ ที่แซะนี่เนาะกดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกดแรง กดแรงเดี๋ยวเขาก็จะแบนไปเนาะจะไม่น่ากินนะคะ นี่นะคะ แปะแปะพอให้เขาเป็นแบนนิดหน่อย ถ้าแป้งเขา ข้นไปหรือว่าแข็งไปเราก็เอาน้ำเติมได้นะคะ เราก็ให้รอรอให้เขาเซตเซตตัวอีก อีกข้างหนึ่งแล้วเราก็จะมากลับนะคะ นี่ ก็จะอร่อยนะคะเพื่อนๆหอมมะพร้าวแล้วก็หอมน้ำนมแมว แป้งก็นิ่มกัดไปเจอแต่เจอมะพร้าวเนาะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับข้างอีกข้างหนึ่ง นี่เนาะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขนมจะไม่สุก ไฟกลางๆ นี่นะคะบ้าบินเราก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเหลืองประมาณนี้เนาะ เราก็จะเอาไปใส่ตะแกรงวางไว้ นี่เราก็จะกลับแบบนี้เนาะกลับแบบนี้นะคะ นี่ คลิปนี้ ก็มีเท่านี้นะคะถ้าคลิปถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะขอบคุณค่ะนี่นะคะเพื่อนๆอร่อยค่ะ